เตย หัตถยาระบายความในใจหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ทองแดง ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 ซึ่งทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแดงได้ตามเป้าหมาย หลังเอาชนะทีมชาติเวียดนาม 3-0 เซต 25-19 25-23 และ 25-20 ในรอบชิงอันดับ 3 ล่าสุดเตย หัตถยาบำรุงสุข ผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วที่คว้าเหรียญเอเชียนเกมได้เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ออกมาโพสต์ความในใจหลังจบการแข่งขัน ซึ่งที่ผ่านมาต้องเจอดราม่าบนโลกโซเชียลถาโถมต่อเนื่อง ในขณะที่นักกีฬาต้องเจอศึกหนักมาอย่างยาวนาน โดยได้โพสต์รูปฉลองชัยชนะและเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2022 พร้อมกับข้อความว่า The 19 Asian Games หางโจว 2022 ภูมิใจและให้กำลังใจตัวเองกันเยอะๆ เราทุกคนรู้ดีว่าเราทำอะไรเราเป็นอะไร อย่าไปให้ค่ากับอะไรที่ไม่ควรให้ค่า แต่ให้ค่าตัวเองเยอะๆก็พอแล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ